อ่ะฮัมและนี่คือประสบการณ์การเล่นเกม Where Winds Meet ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของตัวผมเองและไม่ต้องห่วงมันมี part สองแน่นอนเพราะไอ้เกมบ้านี่มันใช้เวลานานกว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้แน่แต่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วไปดูกันได้เลย ฉากแรกเราก็จะถูกอุ้มโดยผู้หนุ่มรูปงามที่มีชื่อว่าเจียงหยางก่อนที่เขาจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างและปาดาบทักทายตามวิถีจอมยุทธไปอืมกับโดนหน้าเขาให้แล้วไหมล่ะ ก่อนที่อีกฝ่ายจะโยนน้ำมาให้เราดื่มนี่น้ำอะไรอ่ะพี่อ๋อน้ำท่อมนะอืมของดี เราที่กำลังดื่มน้ำอยู่ดีๆก็ได้มีใครบางคนมาเล่นมีดแถวนี้เด็กที่ไหนมาปามีดเล่นแถวนี้วะ พร้อมกับเสียงตีนอีกนับสิบอือหือถ้าจะยกกันมาขนาดนี้ก็เอาไว้เจอกันละกันพี่ผมไปก่อนละ อ่ะเฮ้ยจึ๊บอ่าเอานี่ไปกิน ไม่ได้แดกพี่ซะหรอก หลังจะผ่านชะตากรรมมามากมายในที่สุดเราก็ถึงแล้วกับลานบอสแรกของเรา เอาไปเลยเจ้าเบกซัสน้อย ไม่นะเจ้าเบกซัส โอ้ยโดนหน้าเขาให้แล้วไม่ล่ะนะ และนี่คือสาเหตุทำไมเราถึงมีรอยบากที่หน้านะครับ อืมทรงแบบนี้ boss fight แน่นอน ดูทรงแล้วนี่ก็น่าจะเป็นบอสของ tutorial นี่เนี่ยแหละนะ อืม The Viking อืม ดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าชนะยากนะ ดูเป็นบอสกีกี้มากกว่า boss fight ซะอีก ตอนเราจะมาเจอบอสได้เราก็ต้องผ่าน tutorial ของเกมนี้ซะก่อนผมก็ไม่เข้าใจมันจะมาสอนอะไรผมได้ในเมื่อผมคือผู้เสพความตายที่ดูพี่กิจเล่น Dark Souls มามากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง หลังจากผ่านการฝึกตีลันฟันแทงพื้นฐานก็ได้เวลาเอาไปใช้จริงกับ boss fight กันแล้ว อามานี่เลยไหมพี่หัวซะดีๆนะไอ้หนู หลังจากตีมันอยู่สักพักใหญ่ๆในที่สุดเลือดมันก็น้อยพอที่จะเราเข้า cutscene และจบเกมนี้ได้สักทีหมายถึงจบ tutorial อะนะ ไอเราก็เดินเก๊กซะด้วยก็ชะล่าใจนึกว่ามันจะตายซะแล้วที่ไหนได้มีแมงวันมาเกาะหูซะอีก ยี่ เป็นวิธีปลุกที่น่าเกลียดชิบหายเลย คิดสภาพว่าถ้าคุณโดนแมงวันเข้าหูขนาดนี้คุณจะตื่นไหมล่ะเป็นผมผมก็ตื่นนะ อืมแล้วเมื่อเราจะได้เห็นนิมิตอะไรบางอย่าง นี่มัน cutscene มาครับแพ้นี่หว่า อ่ะเฮ้ยเงยหน้าขึ้นมาทีเพื่อนเราก็รับดาบเขาไปแล้ว อืมไม่นะคุณแจกน้ำท่อมของผม แต่ก่อนเพื่อนตายก็ยังดีเอาดาบปักคอมันเอาไว้ ทำให้เราไม่ต้องไปสู้บ้าวต่อ ยี่แมลงวันออกตา ผมพูดจริงๆนะการปลุกพลังเกมนี้นี่มันน่ารังเกียจซะเหลือเกิน และนี่คือน่าเป็นฉากซึ้งฉากแรกนะแต่สำหรับผมนี่เออมันขยะแขยงมากกว่า ไม่ได้หมายถึงฉากผู้ชายกอดกันนะแต่หมายถึงฉากไอ้แมงวันบินออกจากตาเนี่ย อืม ทำให้ผมนึกถึงเบลเซบับเลยวะ และนี่ก็คือปฐมบทแรกของ Where Winds Meet เอ่อถ้าแปลเป็นชื่อไทยมันต้องแปลว่าอะไรอะ ที่ไหนลม เจอเออสักอย่างหนึ่ง กาลเวลาผ่านไปไวเมื่อเราก็เล่นเกม และนี่ก็คือเจ้าหนูในวันนั้นหรือก็คือตัวละครหลักของตัวเรานั่นเอง แม่ลุงเจียงแก่ๆไปเยอะเลยเนี่ย สงสัยจะเคี้ยวหมากซะแล้วดิ อืมยุคนั้นก็คงจะไม่มีสิ่งเป็นที่เรียกว่าแก้วสินะ เอ๊ะลุงอ่านอะไรอ่ะอืมน่าจะเป็น อ๋อแนะนำสำนักแต่ละสำนักผมคิดว่างั้นนะถ้าผมแปลไม่ผิดหรือไม่ผมก็อ่านไม่ผิดนะ คำถามเดียวเลยคือแต่ละสำนักนี่เขาคัดหน้าตามาใช่ไหมเนี่ย เจ้าสำนักแต่ละคนนี่แบบเออหล่อสวยกันทั้งนั้นเลย มีมั้งไหมแบบตะลุงหนวดเฟิร์มเป็นเจ้าสำนักเนี่ยเออมันดูจะ make sense กว่าอีกนะ อ่าแล้วนี่ก็ถึงที่เด็ดของคลิปนี้แล้วล่ะกับการแต่งตัวตัวละครแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่อ่ะแต่เชื่อผมเถอะว่าผมจะไม่ยอมเล่นเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงไปกับตูดผู้ชายแน่นอนเพราะงั้นตัวผู้หญิงนี่แหละดีที่สุดแล้วล่ะ เอาเป็นว่าผมขอ skip ไวๆเลยละกันเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้เห็นอะไรนอกจากชุดเกราะอยู่แล้วแหละนะ อ่าแล้วนี่ก็คือตัวละครหญิงที่ผมแต่งเสร็จมาแล้วนะ อ่ะแต่งเสร็จปุ๊บก็ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งทีเห็นไหมว่าผมแต่งสวยแค่ไหนไม่ทันไรก็มีผู้ชายเข้ามาขอจีบเลย อืมแต่ปิดแมสมาขนาดนี้ทรงเทสดีแบบนี้ผมขอปัดตกก่อนแล้วกันนะไม่รู้อาบน้ำล่าสุดตั้งเมื่อไหร่เหมือนกัน เฮ้ยไอ้หนุ่มมองอะไรอ่ะ ตำรวจตำรวจมีโรคจิตมามองนมผู้หญิง หลังจากโดนขโมยของรักของหวงไป เราที่พยายามลุกขึ้นสู้แต่พอเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเลยโดนเข็มปักจิ้มอกตายไป ไม่ตายหรอกจริงๆก็สลบไปแหละคล้ายๆกับสโนไวท์ละมั้งถ้าผมจำเรื่องไม่ผิดนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ tutorial ในวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบสองถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืมถ้าคุณอยากเล่นอีกคุณก็ต้องรอวันที่สิบสองเดือนสิบสองตอนเจ็ดโมงอะนะ ตัดไปไวเหมือนตัดต่อแล้วเราก็มาถึงวันที่สิบสองตอนเอาจริงๆตอนที่ผมอัดนี่ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วล่ะนะ ทำไงได้คนเราก็มี โรงเรียนที่ต้องไปอะเนาะเออ แล้วเหมือนคนที่มาปลุกเรานี่นะชื่อว่ารูบี้มั้งน่าแต่ผมจำไม่ผิด เหมือนเคยเห็นช่องต่างชาติเขา spoil มาอยู่ อืมอย่างแรกที่จับเลยคือจับนมตัวเองก่อนว่าโดนแตะอ่างไหมเอาไม่ใช่ และต่อจากนี้ก็จะเป็น gameplay จริงๆ และที่ไม่ใช่แค่ว่า เอ่อ ตัดเนื้อเรื่องแล้วเอามาพากย์กันนะ ในที่สุดเราก็ได้เล่น Where Winds Meet จริงๆสักทีหนึ่ง ไอ้อย่างแรกที่เขาให้ไปทำก็น่าจะเดินตามสักที่ที่มีแสงอะนะ something ที่มีแสงย่อมดีเสมอ นี่คือหลักการเล่น เอ็ม เอ็ม โอ ของผมอะนะ อืม ใครเอาสีมาพ่นแถวบ้านก็ไม่รู้นะ หลังจากเรา เอ่อ สำรวจสักอย่าง แล้วก็ไปเปิดกล่องสักอย่างเสร็จ อืม ทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ไปหายายผู้หญิงที่ชื่อว่ารูบี้ เพื่อจะให้หล่อนนำทางไปสู่สักทีหนึ่งอะที่มันเป็นเมืองเริ่มต้นอะอะไรที่มันหน้าตาคล้ายกับเมืองเริ่มต้นสักอย่างนี่แหละ อืม หลังจากนั้นก็เป็นการทารุณกรรมสัตว์แบบดีๆเลยๆเนี่ยแหละ คนบ้าอะไรไปแข่งยิงธนูโดยการยิงนกวะน่ะ เออ ทำลายระบบนิเวศหมด หลังจากเราเอาชนะการยิงนกมาได้ เราก็ไปสู่การเปิด map ต่อไป หน้าเปิด map นี่คิดถึงไอ้เกนชินเลยนะ คล้ายๆกันอยู่นะ แต่ก็ยังว่าเนาะ เกมคล้ายๆกัน นอกจากนั้นเราก็ต้องมาดูหมีเต้นระบำเพื่อจะเรียนท่าหมีเอามาทุ่มหมีในภายหลังอีก อืม เป็นวงจรชีวิตที่อุบาทว์เหลือเกิน จากนั้นก็ไปทุบรังผึ้งหรือคือที่อยู่อาศัยของสัตว์ประเภทผึ้งนั่นแหละ อืม เรานี่มันคนดีเหลือเกิน ไม่พอระหว่างที่เราเดินเดินอยู่ก็ขอแวะเป็นคนไทยไทยมุงในการฟังเสือกเรื่องชาวบ้านนะนะ เออ นี่สิถึงจะเป็นเกมไทย อย่าลืมแวะเช็คอินที่ดาบปากด้วย เวลาวาร์ปจะได้วาร์ปมาได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันก็คือการวาร์ปแหละมั้ง คิดว่าผมคงเข้าใจไม่ผิดนะ หลังจากนั้นเราก็ไป เอ่อ อืม เอาเป็นว่าอย่าเรียกตำรวจมาจับแล้วกันนะ มันคือการยืมม้า ใช่ มันคือการยืมม้าแบบว่า เดี๋ยวสักวันก็คงเอามาคืนเองแหละมั้ง เสร็จจากการยืมม้าเสร็จเราก็มาจิ้มคนต่อ อะจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป อืม เป็นผู้ชายสิเปล่ามาแพ้ผู้หญิงได้ไงวะเนี่ย อะจิ้มเข้าไป เนื่องจากน้องหนูมันอยากได้ของแต่ว่ามันดันไม่มีตังค์พอ งั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงเด็กอย่างเราเนี่ยแหละ อ่ะ ได้เวลาออกปล้นอีกรอบนึงละ โอ้โห ก็ไม่แปลกหรอกที่น้องหนูจะไม่มีตังค์ ขนาดพี่ยังตังค์ไม่ถึงเลย ของหาอะไรขายเก้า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  เลขมงคลเนี่ยวะเนี่ย คนไทยแน่นอนเลยเลขเก้าเก้าแบบนี้ เป็นว่าถ้าไม่อยากจะให้ไปบอกว่ามึงขายโกงราคาเก่าของให้กูซะดีๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าการดิวแบบสมบูรณ์แบบ หลังจากไปดูหมีเต้นระบำต่อมาก็มาดูกบกระโดดกันมั่ง ไม่ต้องถามนะว่าทำทำไม อืม ผมก็ทำเพื่อที่จะเอาท่ากระโดดมันนั่นแหละ ถึงมันจะดูแปลกๆหน่อยคือพอผู้หญิงมากระโดดอะไรแบบนี้นะ แต่เชื่อผมเถอะเกมนี้มันทำเซ็นเซอร์มาดีแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้ท่าที่เพิ่งเรียนมาถล่มกำแพงเข้าไปแล้วเข้าสู่ dungeon น่าจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้ล่ะ ที่ผมบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ผมไม่ได้โกหกนะ แต่แค่ผมขอแบ่ง part ได้ไหมล่ะ คนบ้าจะนั่งเล่นเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะเฮ้ย อืม ใน dungeon ก็ไม่มีอะไรก็แค่ยิงให้มันระเบิดระเบิดไปแล้วก็เดินไปผลักประตู หลังจากนั้นก็คงจะไปหาไม่รู้สิ ไปหาเผาอะไรสักอย่างมั้งเพื่อจะเอากล่องข้างในอะนะ อืม นี่แหละวิธีของ dungeon หลังจากทำวน loop มาสักพักหนึ่งก็คงจะใกล้ถึงห้องบอสแล้วละมั้งผมคิดว่างั้นนะนะ อ่ะยิงเข้าไปยิงเข้าไป อืม ดูเหมือนจะยิงไม่ตายซะด้วยแรงระเบิดไม่พอเนี่ย สงสัยใส่ปุยไม่พอ เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะก็คือมันเล่นง่ายอ่ะ อืม มันคือ เอ็ม เอ็ม โอ ที่ภาพสวยแล้วมันก็เล่นง่ายมากซะด้วย หลังจากกระทืบลูกน้องมันไปสักพักหนึ่งในที่สุดบอสมันก็โผล่มาสักที จะคาดหวังว่าจะได้เห็น combo อะไรเท่ๆนะครับ บอสตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรเราก็ตีตีไปกด parry แล้วก็กระทืบมันไป อืม สักพักก็ชนะเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะบอสเกมนี้มันก็ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย อืม หลังจากคุกเข่าสามครั้งในที่สุดก็กลไกเปิดสักทีหนึ่ง อืม ผมอยากได้มาไว้ที่บ้านสักอันหนึ่งเหมือนกันนะ น่าจะเท่น่าดูให้คนคุกเข่าสามครั้งแล้วเปิดประตูได้เงี้ย หลังจากนั้นก็เป็นเหมือน step เดิมมาแหละครับผม step ของโจรโจรกรรมนานากวาดทุกอย่างที่เก็บได้ ก่อนจะปีนออกทางอุโมงค์แล้วก็ไปโผล่ที่ อืม อ่ะดูซ้ายดูขวาก่อนนะ อืม บ้านสีแดงบ้านคุณคุณแฮะ น่าจะบ้านใครสักคนหนึ่งอะ ไหนๆก็มาบ้านเจ้าของบ้านเขาแล้วก็อากมหัวให้สักทีหนึ่ง ถือว่าเป็นการสักการะแล้วกันนะ แล้วก็จบบทสองไปเป็นทีเรียบร้อย อืม งั้น part แรกเอาไว้สักสองบทเนี่ยแหละนะ อย่าลืมมารับของฟรีกันด้วยล่ะทุกคน นี่ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดนะ ก็มีอยู่ราวๆ อืม เก้าซะมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ ไม่หรอกแต่นี่มาแค่อัปเดตแรก เดี๋ยวมันก็มีอัปเดตเนื้อเรื่องมาต่อเรื่อยๆแหละ ภาค เอ้ยไม่ใช่ดิ เซิร์ฟจีนนี่ปาไปทั้งเท่าไหร่แล้วผมก็ยังไม่รู้เลย อ่า และนี่ก็คือพวกแบบของที่ได้มาตอนเริ่มเกมนะ สามารถเปลี่ยนชุดได้ แล้วก็อย่าลืมมาดูที่ของขวัญ เอ้ยไม่ใช่ดิ กล่องจดหมายก็ซะด้วยล่ะ บอกเลยเกมนี้เนี่ยได้รับของฟรีกันอีกเพียบเลยแหละ ก็เลือกเอาเลยละกันว่าจะได้อะไรกัน จี้ก็ได้มาก็น่าจะพอทำอะไรได้สักอย่างอะมั้ง หมายถึงไอ้หยกเขียวอะนะ อย่าลืมมาเปลี่ยนอุปกรณ์กันด้วย เปลี่ยนสกง skill กันด้วยล่ะ ของฟรีเอามาใช้ได้ ต้นเกมอะไรก็ว่าดีหมดแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ขอเปลี่ยนชุดก่อนออกแล้วกันนะและนี่ก็คือทั้งหมดของ part แรก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และเอาไว้เจอกันใน part สองนะ ผมหมายถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมง part สองนะไม่ใช่สี่สิบแปดนะ